สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ ภารกิจสร้างเล้าไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราออกจากบ้านกันนะคะทุกคน ฝนตกนะคะ นี่นะคะเล้าไก่ของเรา สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้ไปซื้อไก่นะคะทุกคน ไปค่ะเราไปเก็บผลผลิตที่สุกกันแล้วดีกว่านะคะทุกคน ช่องเก็บของเต็มนะคะทุกคน เดี๋ยวเราออกไปนอกฟาร์มกันเลยดีกว่านะคะ ไปร้านอ่า ช่างตีเหล็กนะคะทุกคน แล้วก็พิพิธภัณฑ์นะคะทุกคน ไปค่ะ เราเดินทางไปกันเลย ถึงแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์กันดีกว่า อ๋อ ร้านเปิดตอนแปดโมงนะคะทุกคน ตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบอยู่เลย เดี๋ยวเราหลบฝนตรงนี้นะคะทุกคน สี่สิบนาทีแล้วนะคะ อ่า รออีกแป๊บนึงก็เปิดแล้วนะคะทุกคน ร้านเปิดแล้วนะคะทุกคน เราเข้าไปกัน อ่า เราไปบริจาคของกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนบริจาคให้หมดเลยนะคะ ของที่เราได้มานะคะทุกคน บริจาคประมาณนี้นะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราออกไปร้านช่างตีเหล็กกันเลยนะคะ เราจะไปทุบหินกันนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ เรียกไม่ถูกนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ร้านช่างตีเหล็กกันเลยนะคะ อ่า เปิดตอนเก้าโมงนะคะทุกคน ต้องรออีกนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทำ ระหว่างรอกันดีกว่านะคะ เราว่าเราโชคดีมากนะที่มีห้องสมุดในเมืองเล็กๆแบบนี้ ร้านเปิดแล้วนะคะทุกคน เราเข้าไปในร้านกันเลยดีกว่า ไปค่ะ เราไปเปิดกันเลยนะคะ นี่นะคะทุบเลยนะคะทุกคน อ่า ได้อะไรมานี่ อันนี้ก็ต้องบริจาคเหมือนกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็ได้มาเหมือนเดิม เราบริจาคไปแล้วนะคะทุกคน ได้แร่มานะคะ โชคดีจัง ส่วนอันนี้เราก็ต้องบริจาคเหมือนกันนะคะทุกคน ได้ฐานหินนะคะ กระเป๋าเต็มแล้วนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางออกจากร้านตีเหล็กไปที่พิพิธภัณฑ์กันดีกว่านะคะ เราเอาของที่เราได้มาเมื่อกี้ไปบริจาคกันนะคะทุกคน นี่นะคะ ของที่เรายังไม่เคยบริจาคนะคะทุกคน มันจะบริจาคได้แค่อย่างละหนึ่งอันนะคะ รับรางวัลเลยนะคะทุกคน อ่า กระเป๋าเราไม่ค่อยพอสำหรับในการรับรางวัลทั้งหมดนี่นะคะ เรากินก่อนนะคะทุกคน ก็ยังไม่พอนะคะ อ่า อันนี้สามารถตกแต่งที่บ้านเราได้นะคะ เราก็จะเอามาประมาณนี้นะคะทุกคน ขาดอีกอันนึง เรากินอันนี้ดีกว่านะคะ อ่า กินที่มีอีกอันเดียวนะคะทุกคน กินเลย ดูเหมือนว่าคุณไม่มีอะไรที่จะบริจาคให้กับทางพิพิธภัณฑ์ มันจะดีกว่านี้ถ้าคุณไม่อยู่ที่นี่และทำบางอย่าง เช่นการล่าสมบัตินะครับ เราออกจากพิพิธภัณฑ์กันดีกว่านะคะทุกคน ไปค่ะ เอ่อ อันนี้เป็นปลูกในฤดูร้อนนะคะ อันนี้ก็ฤดูร้อนเหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็ฤดูร้อนแล้วนะคะ ไปค่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่านะคะทุกคน กลับฟาร์มกันดีกว่า ไปเลยไม่ได้แวะนานเลยนะคะ ร้านขายของชำ เออ เราไปดูสักนิดนึงนะคะ มีอะไรให้ซื้อไหม เออ ก็มีแต่ของเดิมๆนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราออกจากร้านกันดีกว่า ไปกลับฟาร์มกันดีกว่านะคะทุกคน ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเราเอาของไปขายกัน เราขายของที่ เราเอาไปบริจาคที่พิพิธภัณฑ์ไม่ได้นะคะทุกคน ขายให้หมดเลยนะคะ เอ่อ เราก็จะเหลือหินอีกสามอันนะคะทุกคนที่เรายังไม่ได้ทุบออกนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเรา เอ่อ เอาของไปเก็บก่อนนะคะทุกคน เก็บเมล็ดนะคะ แล้วก็เก็บผักที่เราไม่ได้ใช้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เก็บ ถ่านหินนะคะ เก็บแร่นะคะทุกคน อ่า แค่นี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของตกแต่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปตกแต่งในบ้านกันนะคะ ไปค่ะ เข้าบ้านกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราหาที่วางก่อนนะคะทุกคน เอ่อ วางตรงนี้ ก็น่าจะดีนะคะทุกคน เอ่อ วางตรงนี้ก็แคบไปนะคะ วางตรงนี้นั่นแหละค่ะ ดีที่สุดแล้วนะคะทุกคน เออ แล้วก็เอากระถางต้นไม้นะคะ วางไว้ตรงหน้าทางเข้านะคะทุกคน เราก็ต้องย้ายกระถางต้นไม้อันนี้ออกนะคะ เอาไปวางตรง อ่า นี้นะคะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่านะคะ เราไปเก็บผักที่เราไม่ได้เก็บก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็เอาไปขายกันค่ะ ขายผักที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะคะทุกคน ขายให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้เตาเผาถ่านแล้วก็ เตาหลอมกันนะคะทุกคน เอาอุปกรณ์ออกมาเลยนะคะ ได้ถ่านหินแล้วก็แร่ด้วยนะคะทุกคน อ่า อันนี้ก็แร่เอาออกมาเลยนะคะ แร่ทองคำ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะคะ ถือ อันนี้เราเคยสอนไปแล้วนะคะทุกคน ส่วนฐาน อ่า เตา เตาเผาถ่านเราก็ต้องถือไม้นะคะ แล้วก็กดที่เตานะคะทุกคน มันก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ ส่วนไม้อย่างเราจะต้องมีไม้อย่างน้อยสิบอันนะคะทุกคน ถึงจะสามารถทำงานได้ ช่วงนี้เราก็จะขอ อ่า ผลิตแร่ไปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องการแร่นะคะ เราจะเอาแร่ไปทำอะไร ก็รอติดตามในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เอาขวาน เอาของอุปกรณ์ที่เราจะใช้ไปตัดไม้ทำสวนออกมาก่อนนะคะทุกคน เอ่อ เก็บของไปบางอย่างก่อนนะคะ ของกินนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป ทำการตัดไม้กันเลยนะคะทุกคน อันนี้เราขาดแร่นะคะ มันต้องใช้ห้าก้อนนะคะทุกคน เราก็ทำแต่แร่ทองแดงไปก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำเตาเผาถ่านไปเลย ก็เคลียร์พื้นที่นิดหน่อยนะคะทุกคน เอ่อ เราจะย้ายหีบนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าย้ายยังไง กดอะไรนะคะ เคยย้ายนะคะ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วนะคะ ว่ากดอะไรนะคะ หรือว่ามันย้ายไม่ได้ก็ไม่รู้เลยนะคะทุกคน พยายามย้ายแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าต้องกดอะไรนะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกนิดนึงนะคะทุกคน เราจะได้ย้ายหีบกันนะคะ ตอนนี้เราก็เผาถ่านเผาแร่ไปก่อนนะคะทุกคน เผาไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันได้จำนวนก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาย้ายเตาเผาถ่านไปไว้ข้างๆต้นไม้ตรงนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บที่หีบกันดีกว่านะคะ เอาแร่ที่สำเร็จรูปแล้วเก็บเลยนะคะทุกคน อ่า ถ่านหินก็เก็บเลยนะคะ หีบนี้เลย แล้วก็แร่ ทองคำ อ่า แล้วก็เราไปเก็บไม้กันนะคะ เก็บใส่หีบเลยนะคะไม้ เออ เราเอาดาบมาดีกว่าค่ะทุกคน เราไป อัพกันนะคะ แล้วก็ต้องการ อ่า แร่ทองแดงด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาหินติดไปด้วยนะคะ เอ่อ เผื่อต้องใช้อะไรนะคะทุกคน เผื่อมันขาดเหลือนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินทางไป อ่า ร้านช่างตีเหล็กกันเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคน อ่า ร้านปิดแล้วนะคะ เสียดายจังนะคะ เราไม่ได้อาบขวานเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ เรากลับฟาร์มกันดีกว่านะคะ ทางลุกมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเคลียร์ทางแป๊บหนึ่งนะคะ ขวานของเราไม่แข็งแรงพอนะคะทุกคน ไม่แข็งแรงพอที่จะตัดท่อนไม้ท่อนใหญ่นี้ได้นะคะ ขายของกันดีกว่านะคะทุกคน ขายนี่นะคะ อ่า เราขายแค่นี้นะคะทุกคน เอาของไปเก็บกัน เก็บเลยนะคะทุกคนของที่เราไม่ได้ใช้นะคะ ก็เก็บประมาณนี้นะคะทุกคน เรากลับเข้าบ้านกันเลยดีกว่านะคะทุกคน เออ ขอดูของก่อนนะคะ ว่ามีอะไรให้เราประดิษฐ์ได้หรือเปล่านะคะทุกคน ไม่มีเลยนะคะ เราก็ต้องไปตามหาของเพื่อมาประดิษฐ์ของเราดีนะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพยากรณ์อากาศกันดีกว่า พรุ่งนี้มีแดดตลอดทั้งวันนะคะทุกคน ไปค่ะ เราไปนอนกันเลย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย